สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์นั่นเอง วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น เมื่อเจชนาธิปพาทีมล้างแค้นอุระวะเรดสองต่อหนึ่งได้สำเร็จในศึกเจลีก ใครกำลังมองหา เอ็น เอฟ ที Art หรือรูปโปรไฟล์ไว้ครอบครอง ผมขอแนะนำน้องเหมียว แปด บิต ในคอลเลกชันก็ตะเหมียวมี่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบ สามารถติดตามได้ทั้ง Twitter และ Instagram แม่ ก็ขอขายของหน่อยนะครับทุกคน พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยสนใจในศิลปะเนาะก็เลยลองทำดูนะครับผม ตอนนี้ก็ drop ไปทั้งหมด แปด แบบนะครับ ก็ลองเข้าไปชมกันได้เล่นๆนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เอาละครับเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ทีมคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับก็ต้องเจอกับทีมอุราวะเรด โดยในครึ่งแรกนะครับอุราวะเรดนะฮะก็สามารถนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์นะครับ แต่ในครึ่งหลังนะครับคาวาซากิก็สามารถพลิกนำมาได้ สองต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ จึงทำให้ชนะไปได้สำเร็จนะครับผม ส่วนในเกมนี้นะครับพี่เจของเรานะครับ ก็ได้ลงเป็นตัวจริงอีกครั้งแล้วนะครับ ก็สามารถช่วยให้ทีมผสานการส่งลูกไปส่งนั่นส่งนี่นะฮะ <laughs> ก็สามารถทำให้ทีมเนี่ยได้สองประตูมาได้สำเร็จนะครับ แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับผม เอาละครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับว่า พวกเขาเนี่ยได้เห็นชนาธิปเล่นแล้วเนี่ย พวกเขาจะรู้สึกกันยังไงบ้างนะครับ ไปลองฟังกันดูหน่อยเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ นั่นนี่ถือว่าเขาเล่นได้ดีขึ้น หวังว่าจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับผม ครึ่งแรกเป็นงานยากมาก ครึ่งหลังถือว่าแก้เกมได้ดีทีเดียว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทักษะฟุตบอลของเขาอ่ะดีเสมอ แม้จะเล่นในทีมใหม่ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ดูจังหวะชนาธิปเล่น ได้สบายตาเสมอ ฉันเป็นแฟนคุณตลอดไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเห็นเลี้ยงบอลบ้างแล้ว สู้ๆสู้ๆขอให้การเล่นมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ขอให้ชนะมีส่วนร่วมมากขึ้น แต่น่าเสียดายนะ เขาได้ใบเหลืองอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดไป ไปลองฟังกันเลยนะครับ ดูเขาจะมีผลกับเกมในสนามเป็นอย่างมาก ปรับตัวได้ดี ติดตามผลงานของคุณอยู่นะ คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นการต่อบอลที่ยอดเยี่ยมอยากเห็นแบบนี้อีก คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม หวังว่าชนะจะทำประตูได้ในเร็ววัน เป็นตัวส่งที่ดีแล้วก็ควรเป็นตัวยิงด้วย คอมเมนต์ถัดไปครับครึ่งแรกฉันเหงื่อไหลเลยครึ่งหลังพวกเราทำได้แล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม อย่าพยายามเข้าข้างหลังมาก ฉันยังอยากเห็นชนะคุงบนสนามเสมอ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผมครึ่งแรกเหมือนพวกเขาจะสับสนนะแต่โค้ชก็แก้เกมได้ดีทีเดียว คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ควรส่งบอลให้คนที่ตัวเล็กตำแหน่งมิดฟิลด์มากขึ้น ฉันคิดว่าเขาเนี่ยส่งได้ดีทีเดียว คอมเมนต์ต่อมากันไปลองฟังกันดูครับ ในที่สุดพวกเราก็ได้แก้แค้นแล้วครึ่งแรกเนี่ยฉันกังวลเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผมชนะคุงช่วงนี้เนี่ยเข้าบอลอันตรายมาก หวังว่าคุณเนี่ยจะใจเย็นมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับไปลองฟังกันดูเลย พวกเขาเล่นเหมือนไม่รู้จักกันส่งกลับไปกลับมาหวังว่านัดต่อไปเนี่ยจะดีขึ้นนะ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับไปลองฟังกันเลยนะครับ ถูกเปลี่ยนออกทุกเกมเลยอยากเห็นเขาอยู่ทั้งเกมบ้าง เมื่อชนะออกเมื่อไหร่เนี่ยเกมดูช้าลงแล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ฉันรักชนาธิปฉันอยากให้คุณเล่นอย่างแข่งขันในคาวาซากิต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผู้เล่นที่ตัวเล็กแต่ร่างกายแข็งแรงต้องการให้กำลังใจเขาเสมอ คอมเมนต์ถัดมาครับผม ชนาธิปเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีกว่าที่คิดมีพลังในการเล่นดูสนุกทุกครั้งที่เขาได้บอล คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ส่งบอลยอดเยี่ยมแถมยังยิ้มหวานอีกด้วยชอบเวลาเขายิ้มนะ ฉันชอบดูเขาน่ารักดี คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับแม้ตัวจะเล็กแต่เร็วและเทคนิคสูงมาก ฉันอยากให้คุณอยู่ที่ซัปโปโรต่อไปจัง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ชนาธิปทำดีที่สุดแล้วสนับสนุนคุณทุกเกม คอมเมนต์ถัดมาครับไปลองฟังกันดูเลย เขาเหมาะกับเกมเร็วเราดูคุณนัดต่อไป และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยนะครับ ฉันอยากเห็นแมตช์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายที่เอเชียสักวันหนึ่ง ต่อไปนะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับก็ลองฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ถ้าเพื่อนไว้ใจเจมากกว่านี้ game คงจะสนุกมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ พี่เจทำไมเล่นอยู่ต่ำเกินไป ต้องเล่นด้านหน้าจะดูดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับสู้ๆนะเจ เริ่มเข้าระบบแล้วเป็นกำลังใจให้เสมอ นักฟุตบอลไทยอีกหลายคนมีโอกาสได้ไปขอให้เวลาเล่นให้ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ คอมเมนต์ต่อมาครับบางจังหวะเนี่ยอยากให้พลิกเล่นเองบ้าง ไม่ใช่คืนหลังแล้วเกมไปต่อไม่ได้เพื่อนเสียจังหวะหมดเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมเจต้องกล้าลุยเข้าไปในเขตโทษเวลาได้บอลหน้ากรอบแบบไอ้วากิสกะเนี่ยลูกที่สองลากไปแอสไม่ใช่โยนเสีย คอมเมนต์ถัดมากันนะครับไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแปะอย่างเดียวสมควรถูกเปลี่ยนสองประตูที่ได้ก็ไม่มีส่วนร่วม หานัดที่ผ่านมายังสอบตก คอมเมนต์ต่อไปกัน เจพยายามขอเพื่อนให้บอลเจาะกลางเยอะๆแต่เพื่อนก็ออกข้างอย่างเดียวเลย และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันนะครับไปลองฟังกันเลยนะครับ เจพลาดช็อตนั้นเกือบเป็น killer เล่นดีขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะบางอันก็ชื่นชมบางอันก็ค่อนข้าง ตำหนิบ้างมีอะไรเป็นธรรมดานะครับแต่ส่วนใหญ่เขาให้กำลังใจดีนะคนญี่ปุ่นนะนะแต่คนไทยก็ก็มีให้กำลังใจแต่ก็ครึ่งๆกันอะบางคนก็ตินะฮะ <laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับบางคนก็ ไม่เข้าใจนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยย้ายทีมเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวบ้างนะไม่ใช่ไปปั๊บปั๊บปั๊บมันจะเก่งเลยก็คงไม่ใช่มันก็ มีเรื่องที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยยังไม่ไว้ใจกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเขาต้องรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้นะ คนเรามันมันเล่นด้วยคนมันไม่ใช่หุ่นยนต์เข้าใจไหม มันจะปรับตัวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยมันก็คงไม่ได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมโอเคครับก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ